สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับอีสานพาม่วนประจำวันที่สามเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
วันนี้มันลมอินเทอร์เน็ตก็เลยไม่ดี
ครับไลฟ์สดไม่ได้
<coughs> เอา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับผู้เฒ่าสลอสวสูงวัยรายงานตัวครับ
หนุ่มหน้ามนต์คนหัวใจรอคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องครับรายงานตัวปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการกับช่วงรายการนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สิบสามนาฬิกาจวดจัดฟาดบึ้มน้ำกันพี่น้องรอบบ่ายน้ำกันเนาะ
ครับ
บ่อยากให้พี่น้องได้ซีเรียสได้เครียดนะครับกับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นน้ำกันในปัจจุบันนี้
อืม
นะครับอยากให้พี่น้องมีแต่ความสนุกสนานครับ
ครับ
เอาหมอลองหมอลำมาให้กับฟัง
ครับ
นะครับฟังเพื่อนจะเลื่อนใจกันไปอีกแบบนึงนะครับแล้วก็นั่งเว้านั่งจากับผมบ่าวต่อมที่ระวัดได้อาจารย์สนชัยนะครับก็ได้ม่วนได้ซินกันไปอีกแบบนึงผู้ลางคนว่า
ครับ เออ เออ เรื่องเล่าลีลาวดี
อืม
เลวตะ
ผู้ลางคนว่าอัน
อืม
ฟังหมอลองหมอลำแล้วมันมันบันอ่ามันบันเทิงใจว่าสั่นว่า
อ่า บันเทิงใจ
โดยเฉพาะฟังบ่าวต่อมกับอาจารย์สนชัยเว้านี่โอ้ยแห่งสนุกสนานผู้ลางคนฟังไปน้ำตดแตกไปน้ำก็มี
มัน เอาคือวางสั่น
<laughs> เอาผู้ลางคนนี่สายยุ่มบ่ดี <laughs> ผู้ลางคนสายยุ่มบ่ดี
มันยึง มันยึงอีหยังมันยึงอีหยัง อันรุ่นนั่นก็สิเป็นรุ่นนั่นนั่นนั่นอันนั้นยิ้มออกเพราะปันเงือกซุ่มห่างแล้วรุ่นนั้นรุ่นสายยมบ่ดีนั่น
เออ เออทั้งหัวทั้งปวดตัวจังซี่ก็มีเออนะครับคือผู้บ่าวผู้สาวนี่ล่ะเออผู้สาวอันผู้บ่าวนี่พาพาผู้สาวไปไปเบิ่งหนังในโรงหนังเนาะ
อืม เออ เออ
เออนะครับผู้สาวบัดปวดตดพอดีบัดที่นี่เออจังหวะจังหวะหนังหนังภาพยนตร์นี่เขากำลังสิยิงปืนพอดีผู้สาวก็เลยว่าสิปล่อยปล่อยช่วงเวลาที่ที่เขายิงปืนพอดีมัน
เอา อืม โอ้
มันมาสิปังปังน่ะนะเสียงปืน
เออเสียงปืนมันสิพิ้วพิ้วเลย
เออ เออเออบัดที่นี่
อ่า
บัดที่นี่ปืนที่ที่ในในหนังนั่นน่ะเขาเขาสิยิงแต่ว่าลูกมันด่านมันก็เลยยิงบ่ออกเออแต่ว่าทางผู้สาวก็เลยปล่อยเต็มทีเลย
อืม เออ เออ ปล่อย <laughs> เออ
เออทางผู้สาวปล่อยเต็มที
ปืน ปล่อยเต็มทีนี่ปืนเนี่ยปืนปืนอย่างมันปืนแบบ
ปืน เอ็ม สิบหก แบบรัวๆแมนแล้วก็ส่งกินพร้อม
รัวๆเลยบ่ เอ เอ เอ็ม สิบหกเนี่ยมัน เอ็ม สิบหกเนี่ยมันหูใหญ่เด้
ฮะ
มันหูใหญ่
มันหูใหญ่ติ
เออเออเออขั้นเป็นธรรมดาเนี่ยมันหูน้อยมันสิปิ้ง
เออ
เองแน่แต่มันใหญ่ไปเถอะ เอานะครับอีสานพาม่วนนะครับ
อุ้ยอ่อนซ่อนครับพี่น้องครับ
ส่งให้พี่น้องได้ฟังกันลีลาวดีท
ครับ
ี่ตามหาเลวตะเลวตะได้แพ้พ่ายความรักหนีออกบวช
อืม ครับ
นะครับซึ่งเป็นตำนานรักอ่าบ่ว่าจะเป็นเพลงเขาก็ไปแต่งหลาย
ครับ
นะครับกับช่วงรายการของเฮานะครับสนับสนุนโดย
เครื่องดื่มพญานาคาพญานาคีนะครับพี่น้องครับดื่มและสดชื่นร่างกายกระปี้กระเป๋านะครับ
ครับ ครับ
ยี่สิบห้าบาทสี่ขวดร้อยมีบางจำหน่ายแล้วตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปแล้วก็ตู้แช่ทั่วไปด้วยพี่น้องเด้อ
ไคโตซานไคโตซานอาหารเสริมพืชและสัตว์พี่น้องต้องการอยากให้สัตว์นะครับมีความแข็งแรงเป็นภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บของสัตว์ก็มีคือกัน
นะ ครับผม
นะครับเพราะว่าจะเป็นพี่น้องทั้งสระแก้วพี่น้องทั้งไอ้ อ่าภาคตะวันออกนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยควายก็ตายหลาย
ครับ อืม
งัวก็ตายเลยเด้ตอนนี้ก็ได้
ครับ
นะครับพี่น้องป้องกันเอาไว้ดีกว่ารักษาราคางัวเป็นหมื่นเป็นแสน
เออ
เออเอาไปผสมน้ำให้งัวกินเอาไปผสมหญ้าเอาไปแซ่หญ้าแซ่หยัง
อืม ผู้ลางคนว่าผู้ลางคนว่าห้าร้อยหกร้อยนี่ก็มันคือแพงแต่บ่าวต่อมว่าซั่นว่า
เออ เออ
ถ้าพี่น้องเปรียบเทียบใส่งัวถ้าสมมุติว่างัวพี่น้องตัวละแสน
เออ
เอานะครับเงินแสนแลกกับเงินหกร้อยนี่มัน
นะ
บ่น่าจะแพงนะบ่าวต่อมว่า
มัน มันกับมันกับบ่แพงดอกแต่ว่าพี่น้องเพิ่นอันกันยามวันที่เดือนวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งนั่น
อืม เออ ครับ
แพงแพงบ่แพงก็ต้องจก
แพงบ่แพงก็ต้องจก
เออคันบ่มีก็เซ็นเข้าไว้
เพราะว่ามันมีความหวังเด้
เออมันมีความหวัง
เออ นะครับ
อันนี้ก็ยิ่งกว่าความหวังอีก
ครับ
เพราะว่ามันได้มาแล้วพี่น้องต้องบำรุง
อืม
เออคันเห็นสัตว์เลี้ยงเฮาอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์มีเนื้อมีหนังเนี่ยโอ้ยชื่นใจ
ขายมันก็สิได้กำไรดีเพราะว่างัวมันอ้วน
เออ ก็จะเขาเลี้ยงนกอยู่เดี๋ยวนี้แหละเออเลี้ยงนกไอ้ไอ้น้ำโชคนกสั้นข้อนัวเนี่ย
อืม ครับ
ตัวละ สองพันแปดร้อย
อืม
ก็ยังซื้อมาเลี้ยง
อืม
เบิ่งว่าสันกินอาหารเอาซ้ำคน
อืม
นี่นะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงอันใดก็ฮักมันอันนั้น
แม่นครับ
เลี้ยงคนก็ฮักคน
ครับผม
เออหมาก็ฮักหมานี่แหละ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องดูแลมันต่อไปนะครับ
แม่นนะครับ
ผู้ใดต้องการอยากได้อย่าลืม
ติดต่อสอบถามได้กับทีมงานสนชัยโปรโมชั่นครับหน้าหมู่บ้านสมหวังขางร้านอาหารลูกบัวครับสำหรับอำเภอบ้านไผ่
ครับ อืม
อำเภอโนนศิลาติดต่อสอบถามได้กับผมบ่าวต่อมธีรวัตรอยู่ที่บ้านเราโนนคุณตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาเด้อ
อ่า ครับ
ฝากไว้น้ำแนกกันละกันนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์
เอา
call center ติดต่อสอบถามได้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
ห้าสองสองแปด
ห้าสองสองแปดเด้อฝากไว้ในกันละกันกับพี่น้องครับสนสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับภาษาอีสานมือละค่ำนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไป
เออนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ
มาเว้าจาสู่กันฟังช่วงนี้เชิญให้พี่น้องสดับรับฟังนะครับเรื่องเล่าของทางด้านหมอลองหมอลำที่นำมาฝากมาตอนพี่น้องผู้ฟังรายการนะครับฟังเบาแล้วหันมาฟังล่ำซ้ำตืมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำดอกปอไส้พี่น้องเอ้ยเชิญมวลกันละกันจากคณะนกยุงทองกับเรื่องลีลาวดีครับ
อืม อืม อื มเอาละครับพี่น้องนะครับฟังผ่านไปลีลาวดี
เอาอย่าเฝ้า ที่อาจารย์รายการภาษาอีสานมือละคำหมอคำใด
เออนะครับเดี๋ยวพี่น้องนะครับติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นจัดรายการนะครับเดี๋ยวเข้ามามวนต่อครับอีสานวลค่ำนะครับภาษาอีสานวลค่ำ
นะครับพี่น้องครับนี่คือในส่วนของทางด้านนะครับสามผลงานเพลงกับพี่น้องครับจะส่งให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับผลงานเพลงเปลี่ยนคำอธิษฐานนะครับศิลปินสาวรำไพแสงทองครับและกันในผลงานเพลงเซินครับสาวดอกออทุงทองการตองทุงเงินผลงานเพลงว่อนปูล่ำโขงครับผลงานเพลงของศิลปินนะครับเวียงนรมุนน้ำกันพี่น้องนะครับ สามบทเพลงนะครับส่งให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับกับทีมงานสนชัยโปรโมชั่น เอ็ม เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์กับผมบ่าวต่อมที่รอดของนี้น้ำกันพี่น้องครับอยากฟังคำเพลงใดต่อเติมมาสู่ช่วงรายการขอบคุณนะครับสำหรับผู้ร่วมสร้างสรรค์รายการไปด้วยกันนะครับบอสิเป็นในส่วนของทางด้านร้านเกษมทรัพย์อุดมพี่น้องจำได้ในส่วนของทางด้านรถมอเตอร์ไซค์มือสองสภาพดีสภาพเยี่ยมนะครับพี่น้องครับขายผ่อนดอกเบี้ยถูกน้ำกันพี่น้องนะครับฝากไปน้ำในกันละกันพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจครับติดต่อสอบถามมาได้เลยครับเด้อนะครับอยากได้ในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์มือสอง สภาพดีสภาพเยี่ยมนะครับคัดสรรตรวจสอบคุณภาพทุกคันก่อนที่จะนำมาจำหน่ายนะครับคนซื้อคนใส่พึ่งพอใจพี่น้องมาโหลดมองนี้เด้อครับเด้อมาเบิ่งมาชมกันก่อนใดถึงใจจังซื้อจังหามีทุกแบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อขายผ่อนดอกเบี้ยถูกครับนอกจากนั้นยังรับแลกเปลี่ยนครับตีเทิร์นรับซื้อรถที่ใส่แล้วราคาคุยกันได้แบบสบายสบายพี่น้องเอ๋ยนะครับติดต่อสอบถามได้ราคาเป็นกันเองบ่แพงตัวพี่น้องเอ๋ยนะครับฝากไว้ในกันละกันนะครับอ่านะครับในส่วนของทางด้านร้านเกษมทรัพย์อุดมนะครับตรงข้ามธนาคารกรุงศรีสาขาบ้านไผ่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปดครับศูนย์ สี่ สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปดครับรถมอเตอร์ไซค์มือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมต้องที่นี่ครับกับร้านเกษมทรัพย์อุดมด้วยครับเด้อฝากไปน้ำแน่กันละกันครับ หลังคาเหล็กบีเคน้ำนะครับพี่น้องต่อเติมบ้านต่อเติมเฮือนครับสามบ้านไม่สั่งเฮือนไม่ต่อเติมบ้านต่อเติมอาคารครับมองหาหลังคาเหล็กดีมีคุณภาพไม่รั่วไม่ร้อนไม่ซึมไม่เป็นสนิมต้องที่นี่ครับกับหลังคาเหล็ก บี เค นะครับตึงสองสาขาน้ำกันพี่น้องสาขาที่หนึ่งสาขาบ้านไผ่ครับอยู่ติดกับบิ๊กซีบ้านไผ่ติดถนนมิตรภาพฝั่งเดียวกันกับบิ๊กซีบ้านไผ่ครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ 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 สอง หก หกครับสาขาที่สองสาขาเมืองพลอยู่ฝั่งขาขึ้นก้อนถึงสะพานสูงขามท่ารถไฟหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่หลังคาเหล็ก บี เค เซอร์นีการันตีคุณภาพนะครับเวลาพี่น้องไปซื้อเวลาพี่น้องไปใช้บริการครับบอกเด้อว่าฟังจากรายการวิทยุครับ บ่าวต่อมที่ระวัดในน้ำมาทีมงานสนชัยในน้ำมาครับรับฟรีทันทีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมทั้งของแจกของแถมของสมนาคุณมากมายนะครับลดจริงแจกจริงโดยไม่ต้องรอลุ้นกับหลังคาเหล็ก บี เค ทั้งสองสาขาครับใกล้ที่ไหนใกล้สาขาไหนไปซื้อไปใช้บริการได้เลยเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในกันละกันนะครับในส่วนของทางด้านหลังคาเหล็ก บี เค ครับบ้านไผ่ฝังเข็มคลินิกด้วยนะครับแพทย์แผนจีนคลินิกฝังเข็มรักษาโรคครับใบอนุญาตได้ที่พจหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปพี่น้องครับ บ่สิเป็นฝังเข็มทั่วไปครับฝังเข็มเกี่ยวกับความงามกว่าซ่าหนาใสขอบแก้วนะครับมียารักษาโรคพร้อมพี่น้องผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับเชิญปรึกษาคุณหมอคนสวยใจดีของเราได้เลยนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพี่น้องผู้ใดใส่โครงการของรัฐโครงการทุกๆโครงการนะครับสามารถสแกนจ่ายได้นะครับฝากไว้น้ำในการกันเด้อพี่น้องเด้อกับบันไผ่ฝังเข็มคลินิกติดกับธกสแห่งใหม่ ของอำเภอบ้านไผ่ทางออกไปบรบือเด้อฝากไปกันละกันนะครับเครื่องดื่มพญานาคาพญานาคีครับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มบริสุทธิ์สนชัยนงเนตราพญานาคากาแฟผสมสมุนไพรกาแฟเสด็จครับจากทีมงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดงทิพดีพรีเมียมกล่องสีเขียวจากทีมงานบุญมาพันดวงน้ำนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับติดต่อสอบถามได้ที่สนชัยโปรโมชั่นครับหน้าหมู่บ้านสมหวังข้างร้านอาหารลูกบัวครับอำเภอโนนศิลาติดต่อสอบถามได้กับผมบ่าวตอมธีรวัตรอยู่ที่บ้านเราโนนคุณตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในกันละกันครับ นี่คือในส่วนของทางด้านสิ่งดีๆครับจากผู้ร่วมงานในการร่วมสร้างสรรค์รายการอย่างเป็นทางการไปน้ำกันกับผมบ่าวตอมธีรวัตรน้ำกันนะครับกับบรรยากาศเสาร์มื้อนี้น้ำกันที่พี่น้องให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับอยากฟังงานเพลงไหนต่อเติมมาโดยพี่น้องเด้อศูนย์ สี่ สามครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่งครับศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ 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 ห้า แปด หนึ่งน้ำกันพี่น้องเอ๋ยนะครับต่อเติมงานเพลงเข้าสู่ช่วงรายการมานะครับก็มันคมซืนนะครับจะส่งให้พี่น้องนะครับได้ฟังกันสู่ช่วงรายการน้ำกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ส่งท้ายกันไปนะครับในส่วนของทางด้านหนึ่งผลงานเพลงนี้นะครับกับผลงานเพลงของเอ่ยนางสิริพรอำไพพงศ์นะครับพี่น้องกับกับผลงานเพลงนี้รักของโจรนะครับส่งให้พี่น้องนะครับได้ฟังกันสู่ช่วงรายการจบหนึ่งงานเพลงนี้แล้วเดี๋ยวพักเบรกโฆษณากันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปช่วงต่อไปอยู่กับผมบ่าวตอมธีรวัตรเดี๋ยวช่วงต่อไปสิมาบอกจานเรื่องเล่าของทางด้านโควิดนะครับส่งให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ
สวัสดีครับ <coughs> เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามของขุนพลลำเพลินเนี่ยนะครับเด้อ นะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงที่อาจารย์สนชัยได้เขียนได้แต่งในล่าสุดเป็นลำเดินขอนแก่น นะครับเป็นก่อนพอห่างมือสอง แล้วก็ปริญญาน้ำตาพอนะครับโอ้มิวสิก เอ็ม วี ซึ้งเลย
แล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งอ่าเจ้าบ่าวอาสานำเด้อครับ
นะครับ ครับ
<laughs>
อืม
คือคือคือครับ
เอา <coughs> เอาเร็วๆ
คือครับ เอาจะบอกตอนก่อน
เอาละครับพี่น้องป้องปายนะครับนั่นคือ นิทานเรื่องลีลาวดีนะครับเลวตะเป็นนิทานที่พี่น้องรู้จักกันดีโดยเฉพาะพี่น้องคนอีสาน
ครับ
นะครับ <coughs> และก็บ่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของโรคโควิดนะครับในช่วงนี้ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องอย่าชะล่าใจ
ครับ
หลายผู้หลายคนไปใส่มาใส่สถานที่แออัดสถานที่มันซุ่มเสี่ยงเฮาก็จะไป
แม่น แม่นครับ
แล้วก็นอกจากนั้นมือเฮาเนี่ยคือกัน
อืม
นะครับมีเกลมีมีเกลมีแนวล้างมืออยู่หม่องใดเพิ่นมีไว้เฮาก็ไปถุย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 
ครับ
อ่าบ่เป็นถุยน้ำลายเด้
ฮะ
บ่เป็นถุยน้ำลายเด้
เออถู
เออเนี่ยเขาว่าถุย ถุยกับถูเนี่ยคนละอย่าง
เอาวันนี้เสนอ
เออ
เสนอภาษาอีสานเมื่อละคำคำว่าถุย
มื้อนี้เสนอคำว่าขี่สีก
ขี่สี
เออพี่น้อง
ตี
อีสานวันละคำมื้อนี้เสนอคำว่าขี่สีก
อืม
อืมนะครับพี่น้อง
ความเป็นไปเป็นมา
อ่าโดยเฉพาะภาษากลางเนี่ยให้ดีเจต้อมเป็นผู้แปลคนรุ่นใหม่
อืม
อืมขี่สีกเนี่ยแปลว่าหยัง
ขี่สีนี่แปลว่าน้ำเน่า
อืม
อืม นะครับ น้ำเสีย
อ่า
น้ำเน่า
ครับ
เออ
โดยเฉพาะภาษาอีสานวันละคำของเฮานะคนคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยขี่สีกเนี่ย
ขยายความไปไหม ครับ
แต่ขี่ตะกอนเนี่ยมันเป็นเฮี้ยนมีเสา
ครับ
อ่าเขาจะมีเสาสิบสองต้นสิบหกต้นเก้าต้นหรือยังก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแต่ตารางเนี่ยเพิ่นก็ปล่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อืม
แล้วก็ขั้วไฟเนี่ยเพิ่นก็สิเป็นอ่าขั้วไฟเนี่ยก็สิเทน้ำลงมาส่วนหนึ่งแต่บ่ให้มันแปดข้อควาย
ครับ
บัดนี้นะครับพี่น้องเวลาเพิ่นเซอะน้ำเขาเรียกว่าเซอะเนี่ยก็คือล้างเข่าล้างถ้วยล้างบวง
อืม ครับ ครับ
อ่าล้างขาล้างจานล้างหยังก็แล้วแต่ก็เรียกว่าเซอะน้ำ
ครับ
ล้างออกมาเนี่ยก็มันก็เลยว่าตกใส่เป็นขี้
อืม
เอ่อขี้ขี้อ่าเขาเรียกว่าหมองน้ำเทลงมาน้ำเสียน่ะเขาเรียกว่าเป็นเป็นขี้สี
ครับ
ถ้าไปเกิดอาการกินนะครับบ่พึ่งปรารถนามันอยู่กับกินงัวกินควาย
อืม ครับ
มันอยู่ในของงัวของควายก็เลย แปลเป็นว่าเอ่อกินมูลสัตว์
อืม
ก็แล้วกันไปแต่ว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ยบ่ได้ได้แบบนั้น
อืม ครับ
คันอยู่ในตลาดจังปัจจุบันทุกมื้อนี่
อืม
นะครับเกี่ยวกับเรื่องขี้สีคันมันเหม็นเฮาก็ต้องเมี้ยนให้ดีๆ
แม่นครับ
แยกแยะขยะอ่าขยะเปียกขยะเน่าขยะ
ติดเชื้อ
เอ่อขยะแห้ง
เออ
เฮาต้องแยกแยะออกไปเพื่อบ่ให้มันเกิดเชื้อโรค
แยก แม่นครับ
นี่เนี่ยครับ
โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยที่พี่น้องใส่แล้วที่พี่น้องใส่แล้ว
เออ อืม
คันพี่น้องนะครับ
เออ
ผู้ใดมีขวดน้ำนะครับ ให้เอายัดใส่ขวดน้ำแล้วก็ปิดฝาให้แน่น เพราะว่าหน้ากากอนามัยมันจะเป็นขยะที่ติดเชื้อ
ขวด เออ
อืม นะครับ
ขวดน้ำนี่ก็บ่ได้คือเก่าล่ะเพราะว่าหยังว่าติผู้ลางคนก็เอาขวดน้ำไปขาย
ฮะ อันไหนก่อน
ขวดน้ำเปล่านี่ก็ไปขาย
ถ้าสมมุติว่าคนเฮามันบ่มีหม้องไว้จริงๆ
อืม
คำแนะนำจากทางอ่าสาธารณสุขเพิ่น
อ่า
นะครับคันบ่มีหม้องถิ่มเฮาก็ใส่อ่าขวดน้ำที่เฮาบ่ได้ใช้แล้ว หรือเฮากินน้ำเบิดแล้วเนี่ยนะครับ เอาใส่อ่าอ่าเขาจะเรียกว่าม้วนม้วนม้วนให้มันเป็นอ่าให้มันอันเข้าล้มปากอันขวดว่าซั่นเถาะไป
อ่า แต่ว่ามื้อเช้าได้เข้าห้องน้ำผู้ใดกันอยู่ห้องน้ำนั่น
ฮะ
ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ไสของผู้ใดบุบ่รู้
ของผู้ใด
บ่รู้
ของผู้ใดไปอยู่ห้องน้ำเจ้าของ
จังว่านั่นแหล้วของผู้ใด
มาเงึดกระดอกกระเดียแท้
อืม
เอา
ของผู้ใดล่ะ
เออ
บ่แม่นของโจรติ
มันคือสิแม่นของโจรพี่น้องไปเฮ็ดแบบนั้นก็บ่ได้
<laughs> ครับ
บ่แม่นของเจ้าของอีหลีตัว
บ่
เออเดี๋ยวสิถามหาโตเดี๋ยวต้องเบิ่งกล้องวงจรปิด
<laughs>
นะครับสิ่งหมู่นี้มันสินำเชื้อถ้าบ่แม่นของ
แม่น
ถ้าเป็นของเจ้าของนี่เฮาออกมาแล้วเฮาก็มาม้วนๆแล้วก็เอาเสียกเสียกยืดเนี่ยมัดมัดมัดแล้วก็ถิ่มลงกองขยะ
ครับ อืม ครับ
หรือมีหรือมีถุงพลาสติกเปล่าที่เฮาซื้อใส่หยังมาแล้วเฮาก็มัดดีๆโยนลง
ครับ อืม
นะครับนี่คือเฮาป้องกันไว้ผู้ลางคนก็โยนออกข้างถนนก็มี
ครับ
อ่านะครับเอากับช่วงรายการของเฮานะครับฝากไว้สำหรับทุกท่านทุกคนที่ฟังรายการกันอยู่ในขณะนี้มื้อนี้ก็คันเฮาหลายอ่าเวลามันก็สิหมดก่อนหมอลำช่วงนี้พี่น้องไปฟังหมอลำซะก่อนไปหยังล่ะ
ครับก็คงจะให้ฟังละแล้วก็อำลาพาจากพี่น้องกันไป
เออ
นะครับมื้ออื่นเฮาก็จังมาบอกมาจากกันใหม่นะครับกับช่วงรายการนี้นะครับและที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของทางด้านอ่านะครับเครื่องดื่มพญานาคาพญานาคี
เออ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านนะครับอ่าไครโตซานนะครับอาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์นะครับเด้อ
ตัวแทนจำหน่าย
ฝากไว้ นะครับต่อแท่นจำได้ติดต่อสอบถามได้กับทีมงานสนชัยโปรโมชั่นหน้าหมู่บ้านสมหวังนะครับอำเภอบ้านไผ่แล้วก็อำเภอโนนศิลาติดต่อสอบถามได้กับผมบ่าวต่อมธีรวัตรเด้อนะครับอยู่ที่บ้านเรานุชคุณตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาครับหรือจะติดต่อสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์
เอาละ
call center ของเรา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ หก หนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
หก เก้า หนึ่ง
ห้าสองสองแปด
ห้า สอง สอง แปด น้ำกันครับพี่น้องครับฝากไว้กันละกันเนาะ
ครับ เอาหมดเวลาเวลาหมดพอดีนะครับพี่น้อง
นะครับ อำลาพาจากพี่น้องกันไปครับมื้ออื่นกลับมาบอกมาจากกันใหม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
สิบสามนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกาโดยประมาณครับสำหรับผมมื้อนี้บ่าวต่อมธีรวัตรครับหนุ่มหน้ามนต์คนหัวใจรอ
ครับ ผู้เฒ่าสลสวสูงวัยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่างผู้ใดอืม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ดำดีบ่เธอ
อืม
อันนี้กันยาววะนะหมอยยาววอตัดจากวะนะ
เอาละครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
ฟังผ่านไปคลิปหลุดนะครับพี่น้องเอาเมื่อนี้จากลากันนะครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
ลืมลืม เมื่อกี้พี่ลบออกได้พี่น้องเด้อแต่เจ้าทรงอันนี้มา